สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของยายจิเด้อจ้าเด้อ ยายจิขอสวัสดีค่ะทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งในช่องสไตล์ยายจิจ้า และก็ขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังแรงใจยายจิเด้อค่ะเนาะ และก็ยายจิขอกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะคะ แนวทางที่ยายจิให้มากะแค่เป็น ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ถูกผิดก็ตามสูตรจ้า และก็อเอียดเพิ่นก็ฝากขอโทษมาเนาะค่ะเนาะ แสดงความเสียใจนำว่าลาววันที่ 14 เมื่อวานนี้กะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่นก็ในเลขวินเพิ่นเด่นให้ 4 มันกะเข้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเด่นให้ 4 มันก็มา 43 บนเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเป็น ตัวนี้จ้ะ 4 ตัวนี้ 43 กลับมาก็มีติด 7 เนาะจ้ะ มีติด 7 เห็นไหมคะ 7 0 มันติดมา มันก็มีติดมา คือว่า 0 นี่จะอยู่ในที่พื้นที่ที่เพิ่นเล่นหกตัวจ้ะ มันก็เป็นหลักสิบ 0 ล่างหกตัว แล้วก็ 7 ก็ 7 นี่นะ ก็ติดมาอยู่ในห้าตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะส่วนมากเลขในวินเพิ่นนี่จะบ่ค่อยพลาดเด้อจ้ะ มันจะมีมาติดมาตลอดจ้ะ แต่จับคู่อเอียดเพิ่นก็เคยถูกติดต่อกันมา ติดติดกันมาต่องวดมาแบบนี้นะ เพิ่นก็ติดกันมาต่องวดกันมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็มันก็มีผิดมั่งจ้ะ แต่ตัวเด่นก็คือตัวเดียวเลย 4 ก็มาจ้ะ แต่ถ้า FC ท่านใดอยากเอาไปจับกับอาจารย์อื่นก็บ่เป็นหยังจ้ะ จับได้ เอาไปจับกับอาจารย์ที่เพิ่นวินมา มีตัวชนตัวไหนอย่างนี้นะ ตัวไหนที่ชนมาแบบนี้ก็เอาไปจับคู่กันได้จ้ะ แล้วก็เลือกออกมาว่า มันเด่นกี่ตัว ชนกันกี่ตัวแบบนี้ แล้วก็เอามาให้มันเหลือน้อยตัวแบบนี้นะจ้ะ มันก็จะได้บ่หลายคู่จังซี่นะจ้ะ แต่แล้วแต่ FC จะพิจารณาเด้อจ้ะเด้อ ขอกำลังแรงใจ ติดตามอเอียดไปเรื่อยๆ จ้ะ มันก็มีผิดมีถูกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็ทำตามสูตรเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เตรียมแคปเด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นให้มาแล้วจ้างวดนี้ จะลงให้เอฟซีเลยจ้า ติดตามหมอเอียดไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นก็เข้าติดกันเป็นงวดงวดไปนะจ้า แต่ผิดก็มีผิดบ้างจ้า ไหนเนาะ ลาวพัฒนา ส่วนมากหมอเอียดเพิ่นให้ตั้งแต่เป็นลาวเด้อจ้า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสูตรไทยจ้า แต่เพิ่นก็คิดอยู่ว่าเพิ่นจะคิดค้นให้เบิ่งอยู่ว่า มันสิไปแบบใดมาแบบใด เพิ่นจะพิจารณาอยู่จ้าว่า เพิ่นจะค้นคว้าหาสูตรไทยอยู่จ้า ตอนนี้เพิ่นก็ทำแต่สูตรลาวจ้า ลาววันที่ 16 ก.พ. 2567 อ.เอียด เอาเพิ่มชื่อให้เพิ่นก่อนเนาะ นำโชค ยายจิสิเพิ่มให้ก่อน เพิ่นมาแต่ อ.เอียด อ.เอียดเนาะจ้ะ วิน ตัววินเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ สังเกตดูดีๆ จ้ะ ตัววินและตัวเด่นนะจ๊ะ 1 4 5 3 7 ถ้าจะมีตัวกันให้ ยายจิก็บ่อยากให้มีตัวกันจ้ะ ย้านมันหลายคู่เนาะจ้ะ เอาแค่นี้ ก็เอาแค่ห้าโตนี่เนาะจ้ะเนาะ บนล่างจ้ะ ถ้าเพิ่นก็มีตัวกันให้อยู่จ้ะ ตัวกันเพิ่นก็เข้าอยู่ 09 นะ แต่มันก็เป็นหกตัว สองตัวล่างหกตัว ยายจิก็เลยว่ามันหลาย ย้านมันหลายโตโพดเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ให้ตัวกันมา ตัวกันแกจะมีอยู่สี่ตัวเมื่อกี้นี่นะ ยายจิก็บ่เอาให้ดอกเนาะ มันก็มี 09 จั่งซี้นะ คนที่เล่นหกตัวล่างจั่งซี้นะ มันก็จะได้ตรงนี้จ้ะ แต่ยายจิก็เลยบ่ลงให้จ้ะ จับคู่จ้า จับคู่จ้า 11 14 15 13 17 44 45 43 47 47 55 คือว่าเอฟซีบ่อยากได้เป๋าก็ตัดออกเด้อจ้ะ เพราะว่ายายจินี่ก็คุยกับอเอียดว่า เอาหมดทุกตัวเลย ถ้ามันออกเป๋าก็คือบ่ต้องเสียใจจังซี้นะจ้ะ บางอาจารย์เพิ่นจะบ่ให้มีเป๋าจ้ะ เพิ่นจะเอาแค่ห้าตัวก็จับไปเลยแบบนี้นะ ก็ 57 33 37 77 ตัวกันบ่ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ กันเพิ่นจะมีอยู่ รู้สึกว่าจะสี่คู่นี่ล่ะที่เพิ่นให้มานะ แต่คิดว่ามันอยากได้มันบ่หลายจังซี้กะ ยายจิก็อยากจับให้อยู่ แต่กะย้านพี่น้องว่าหลายตัวเนาะ ก็เอาแบบว่าเป็น 15 คู่ก็ยังว่าหลายแล้วจ้ะ เด่นศูนย์ เด่น โทษ โทษ เด่น 1 นะคะ ติด 1 เด่นหมดเลยจ้า เพิ่นก็จะเป็นจังซี่ของเพิ่นตลอดจ้ะ ทุกงวดจ้ะ เพิ่นจะเป็นจังซี่ละจ้ะ อเอียด แต่อย่าเผลอนะจ้ะ ในห้าตัวนี่ เข้าดีจ้ะ เข้าบ่อย เกือบทุกงวดเลยแหละ อเอียดนะ ฝากช่องในเด้อจ้า ช่องสไตล์ยายจิ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ ยายจิก็บ้าไปแล้ว 06 มันหลายเบอร์ จักเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ มันต้องแยกเป็นออกไปไว้ข้าง คนละข้างจังซี้นะ เบอร์นะจ๊ะ มันหลายเบอร์หลายเจ้า จ้า ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ขอให้เอฟซีทุกท่านจงโชคดีนะคะ กับหมอเอียดนะคะ งวดนี้ขอให้เข้าก็แล้วกัน อย่าผิดหวังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ